โปรแกรมบอลน่าดูโดยสังเวียนสนามหญ้า ไปดูกันที่ เอ เอฟ ซี Asian Cup กันก่อนครับ เวลา หกโมงครึ่ง ญี่ปุ่นพบกับเวียดนาม มาดูกันต่อที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ เวลา สามทุ่ม เอเวอร์ตันพบกับแอสตันวิลล่า ถ่ายทอดสดทางช่องทาง True Sport ฟุตบอลหนึ่ง คู่ที่สอง เวลา ห้าทุ่มครึ่ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับท็อตแนมฮอสเปอร์ ถ่ายทอดสดทางช่อง True Sport ฟุตบอลหนึ่งครับ ไปต่อกันที่บุนเดสลีกากันบ้างครับ เวลา ห้าทุ่มครึ่ง มึนเช่นกัดบัตครับพบกับสตุตการ์ดถ่ายทอดสดทางช่อง beIN Sport สี่ ครับ ลาลิกาสเปน เวลา สองทุ่ม อัลเมเรียพบกับคิโลนาครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง beIN Sport หก และบอลถ้วยครับ สเปนิชซุปเปอร์คัพสเปน เวลาตีสอง เรอัลมาดริดเปิดบ้านต้อนรับบาร์เซโลนา และเซเรียอาอิตาลีครับ เวลา หกโมงครึ่ง ลาซิโอพบกับเลเช่ ถ่ายทอดสดทางช่อง beIN Sport หก ครับ นี่ก็เป็นโปรแกรมบอลน่าดูในค่ำคืนนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วย เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ